สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เฮงส่งท้ายปี เจาะลึกราศี โชคดีเดือนธันวาคม คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเจาะลึกดวงชะตาราศีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้กันค่ะ จะได้เตรียมรับมือกันก่อนใครเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษเลยค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ต้นเดือน การงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในช่วงนี้ค่ะ อย่างเช่นการโยกย้าย การเปลี่ยนตำแหน่งเป็นต้น หากไม่เปลี่ยนงาน ก็มีโอกาสที่องค์กรจะมีการเปลี่ยนแปลงภายใน เช่น การเปลี่ยนแปลงระบบการทำงาน การเปลี่ยนแปลงบุคลากรภายในนะคะ การเงินช่วงนี้ถือว่าดี มีรายได้เข้ากระเป๋ามาก เพราะมีงานมากเงินจึงมากตามไปด้วยค่ะ คนมีคู่ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ค่ะ ควรระวังจะมีคนเข้ามารักมาชอบ ทางที่คุณก็มีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนโสดมีโอกาสสมหวังในความรัก หลังจากครองโสดมานานนะคะ ในช่วงกลางเดือนค่ะ การงานก็จะมีความวุ่นวายสับสน งานเยอะงานหนัก แถมต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วย การเงินช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมาก จ่ายเรื่อยๆ หลายๆ ครั้งหลายๆหน ความรักนะคะ คนมีคู่มีเสน่ห์จะมีคนรักมาชอบ แต่ถ้าคุณไม่เล่นด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะของแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้วค่ะ ส่วนคนโสด หากรักใครชอบใครช่วงนี้ก็ให้หาจังหวะเข้าใกล้ เพราะมีโอกาสคว้าหัวใจเขาเอามาครองได้นะคะ ส่วนในช่วงปลายเดือนค่ะ ช่วงนี้งานหนักงานเยอะ แต่จะประสบความสำเร็จดี แถมจะมีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน ทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายอีกต่างหาก ควรสำรองเงินเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายเรื่อยๆ คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักดี ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลใจ ส่วนคนโสด หากรักใครก็ต้องเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนก่อน ถึงจะมีโอกาสสมหวังนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ช่วงต้นเดือน ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีกว่าที่ผ่านมาค่ะ การงานเริ่มเจริญก้าวหน้าไปได้ หลังจากที่ชีวิตติดหล่มมานาน แต่ยังต้องเหนื่อย เพราะต้องลงมือทำงานเองทุกอย่าง การเงินมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากแบบไม่จ่ายไม่ได้ ทางที่ดีก็ควรวางแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้าก็จะปลอดภัยที่สุดนะคะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างห่างเหิน เพราะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เลยไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน ส่วนคนโสด มีโอกาสได้เจอของแปลก มีโอกาสได้พบรักกันแบบงงๆ กับคนที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ ช่วงกลางเดือนมีโอกาสขยับขยายหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้น จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในไม่ช้า แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณต้องเหนื่อย เพราะงานจะหนักขึ้น การเงินมีโอกาสวางแผนทำการใหญ่ เป็นแผนเกี่ยวกับการลงทุน หรือการทำอาชีพเสริม คนมีคู่แล้ว คนรักจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในหลายๆด้าน แม้ว่าความรักจะจืดจางไปบ้าง แต่ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนค่ะ คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ เช่น ต่างวัย ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนาเป็นต้นนะคะ มาถึงปลายเดือนค่ะ การงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แถมจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายอีกต่างหาก การเงินก็มีแนวโน้มว่าจะได้ลาภลอยในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งลาภลอยที่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งลาภที่เป็นเงิน และลาภที่เป็นสิ่งของ คนมีคู่แล้ว คนรักจะคอยอยู่เคียงข้างคุณทุกสถานการณ์ ไม่ว่าทุกข์หรือสุขก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสด หากมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว ก็อย่าลืมมองซ้ายแลขวา เพราะมีโอกาสได้เจอคนที่คุณถูกใจในช่วงส่งท้ายปีด้วยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ต้นเดือน ช่วงนี้ชีวิตจะวุ่นวายมาก งานหนักงานเยอะ แถมชีวิตจะต้องผูกพันกับการเดินทาง ดวงมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า ต้องเดินทางตลอดไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน ช่วงนี้การเงินดี หากหวังในเรื่องของเงินก้อน ก็จะมีโอกาสได้สมใจในไม่ช้า คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์มั่นคงดี แต่ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง คนโสดบางทีก็อยากมีคู่ บางทีก็อยากเป็นโสดค่ะ กลางเดือน ชีวิตยังคงวุ่นวายต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นเดือนค่ะ หากหวังความสำเร็จในเรื่องใหญ่ๆ ก็จะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ถ้าไม่ท้อ รับรองว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แถมมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกด้วย คนมีคู่แล้ว คุณและคนรักจะเข้าสู่โหมดคู่ชีวิต ที่ต้องคอยประคับประคองกันไปสู่ความสำเร็จ ส่วนคนโสด ช่วงนี้ดวงความรักยังเงียบๆอยู่ ยังไม่มีสัญญาณปรากฏตัวของเนื้อคู่นะคะ มาถึงปลายเดือนค่ะ ช่วงนี้การทำงานจะประมาทไม่ได้ ต้องระวัง และควรมีแผนสำรองเอาไว้นิดนึง เพราะมีเกณฑ์เกิดปัญหาหรืองานอาจไม่ได้เป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ ช่วงนี้มีรายได้สะพัด มีโอกาสได้ลาภทั้งในรูปแบบสิ่งของและเงินทอง คนมีคู่แล้ว มีเรื่องขัดแย้งกันเล็กน้อย แต่จริงๆในใจยังรักกันอยู่ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ครองโสดข้ามปีค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ต้นเดือนมีเกณฑ์วุ่นวายตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะ ชีวิตของชาวราศีกรกฎจะวุ่นวายมากๆ จะยุ่งทั้งเรื่องงานและเรื่องของคน แถมดวงมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่อีกต่างหาก การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่จะได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้น ส่วนลาภจากการเสี่ยงดวงหรือลาภลอยก็จะมีโอกาสได้เช่นกันแต่ไม่มากค่ะ คนมีคู่แล้วควรระวังเรื่องคนนอกเข้ามาวุ่นวาย กับความสัมพันธ์ของคุณมากจนเกินไป จนทำให้อาจเกิดปัญหาขึ้น ส่วนคนโสด ตอนนี้โสดต่อไปดีแล้วค่ะ เพราะชีวิตวุ่นวายมากๆเลยนะคะ มาถึงกลางเดือนค่ะ ช่วงนี้คุณต้องทำงานร่วมกันกับคนหมู่มาก แล้วก็จะปวดหัวหน่อยๆ เพราะงานจะวุ่นวายเอาเรื่อง การทำงานไม่ค่อยราบรื่น มีความขัดแย้งทางความคิดมากพอสมควร การเงินก็ขอให้คุณเตรียมเงินในกระเป๋าเอาไว้ให้ดีๆ เพราะจะมีรายจ่ายหลายเรื่องเข้ามาให้คุณต้องใช้จ่ายไม่เว้นแต่ละวัน คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักจะวุ่นวาย เพราะคนนอก แต่หากจิตใจของคุณมั่นคง ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักนะคะ ปลายเดือนค่ะ การงานอุปสรรคปัญหาจะเริ่มคลี่คลาย ความสำเร็จเริ่มเกิดขึ้นทีละนิด แต่ทางที่ดีขอแนะนำให้คุณใช้ช่วงเวลาปีใหม่ พักผ่อนให้อย่างเต็มที่ เพราะในปีหน้าคุณจะต้องเจอกับสิ่งใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงมากมาย ช่วงนี้มีรายจ่ายมากกว่ารายได้ ทางที่ดีควรสำรองเงินเอาไว้จะดีที่สุด คนมีคู่แล้ว แม้ว่าความสัมพันธ์จะจืดจาง แต่ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ครองโสดข้ามปีเลยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ต้นเดือนจะมีความวุ่นวายมากพอสมควร ปัญหาที่มีจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขอีกสักพัก จะยังไม่ได้ข้อสรุปในช่วงนี้ แต่ขอให้อดทนไว้ เพราะอีกไม่นานจะดีขึ้น การเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องโชคลาภหรือเงินก้อนใหญ่จะต้องรอต่อไปอีกสักพักค่ะ คนมีคู่ คุณและคนรักจะคอยเกื้อหนุนกันในหลายๆเรื่อง ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักเพราะการงานเป็นเหตุนะคะ กลางเดือนค่ะ แม้ว่าการงานจะยังมีความวุ่นวายอยู่ แต่ถ้าเทียบกับช่วงต้นเดือนก็ถือว่าตอนนี้ดีขึ้นมาก มีโอกาสได้โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอ คนมีคู่แล้วมีปัญหาทะเลาะกันบ้าง เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่เป็นเพียงการทะเลาะกันเล็กน้อยไม่รุนแรงอะไร ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรัก เพราะการติดต่อประสานงานค่ะ มาถึงปลายเดือนนะคะ อุปสรรคปัญหาคลี่คลายไปมาก มีโอกาสสมหวังเรื่องการงานในช่วงระยะนี้ค่ะ การเงินมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมาก แต่ยังไม่ถึงขั้นเดือดร้อนอย่างแน่นอน คนมีคู่แล้ว ช่วงนี้จะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรัก ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา คนโสด หากรักใครก็ต้องค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ต้นเดือน อุปสรรคปัญหาที่เคยทำให้คุณปวดหัวจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ความสำเร็จในเรื่องการงานจะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ มีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายแบบเบี้ยบ้ายรายทาง แต่ไม่ถึงขั้นติดขัดอย่างแน่นอน คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักมีปัญหา เพราะคนนอกมีอิทธิพลมากจนเกินไป ส่วนคนโสดช่วงนี้เป็นโสดต่อไปดีแล้วค่ะ เพราะถ้ามีคู่ชีวิตจะวุ่นวายมากๆนะคะ มาถึงกลางเดือน มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก หากทำงานไหนอยู่ งานนั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จ ดวงดีทั้งคนทำงานประจำและเจ้าของธุรกิจ หากหวังเรื่องโชคลาภจะมีโอกาสได้แต่น้อยนะคะ ส่วนลาภก้อนใหญ่จะยังไม่โคจรเข้ามาในช่วงนี้ คนมีคู่แล้วจะมีปัญหาเรื่องคนนอกเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของคุณมากจนเกินไป แต่ถ้าคุณและคนรักมีรักแท้ต่อกัน ก็จะผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ ส่วนคนโสดให้ระวังหัวใจของคุณเอาไว้ให้ดีๆ เพราะจะมีคนเข้ามารัก แต่จะยังไม่ใช่รักแท้ของคุณนะคะ มาถึงปลายเดือน มีความราบรื่นอย่างมาก หากทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี แถมจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอีกต่างหาก ควรระวังเรื่องการเงินไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายมากในช่วงนี้ค่ะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักอยู่ในเกณฑ์ดี อุปสรรคทางความรักน้อยลงแล้วค่ะ คุณและคนรักจะเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านเหตุการณ์มากมายมาด้วยกัน ส่วนคนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้เป็นอย่างดีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ต้นเดือนจะมีความวุ่นวายมากพอสมควร สิ่งที่ควรวางแผนไว้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผน ทางที่ดีควรวางแผนสำรองเอาไว้จะดีที่สุด ช่วงนี้การทำงานต้องอาศัยความอดทนอย่างมาก หากผ่านช่วงนี้ไปได้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์หมดเงินไปกับของใหญ่ๆ เช่น บ้าน รถ ที่ดินเป็นต้น คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักดี แต่ควรระวังคนรักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักนะคะ มาถึงกลางเดือน ช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิกเป็นปัญหาเล็กๆ ที่ทำให้คุณรำคาญหัวใจ แต่ขอให้คุณอดทน เพราะอีกไม่นานจะดีขึ้น การเงินก็ควรสำรองเงินเอาไว้บ้าง เพราะจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักยังดี แต่ไม่ค่อยหวานเหมือนช่วงแรกๆที่คบกัน ส่วนคนโสดขอให้อดทนรอต่อไปอีกสักพัก เพราะดวงชะตาจะมีโอกาสได้พบรักอีกไม่นานเกินรอแล้วค่ะ พอมาถึงปลายเดือนนะคะ อุปสรรคปัญหาเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ความสำเร็จที่คุณรอคอยแม้ว่าจะไม่มาทันที แต่ก็เริ่มฉายแววให้เห็นนิดๆแล้วค่ะ ส่วนการเงินก็มีเกณฑ์หมดเงินส่วนใหญ่ไปกับการเดินทางและเรื่องภายในครอบครัว คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์รักมั่นคงแข็งแรงมาก เพราะต่างคนต่างเข้าใจกันดี แม้ว่าจะไม่หวานเหมือนแรกๆที่คบกันก็ตาม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบไม่คาดฝันค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ต้นเดือน โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก แต่ก็ต้องเหนื่อยมากเพราะงานเยอะ หากใครทำการค้าการขายก็จะประสบความสำเร็จดีมาก จะมีโอกาสได้กำไรกำไรจากการทำธุรกิจมากๆ การเงินคล่องตัวมากขึ้น หากใครทำธุรกิจก็ขอให้เตรียมตัวรับทรัพย์เอาไว้ได้เลย เพราะธุรกิจที่คุณทำอยู่จะสร้างเม็ดเงินได้มากเกินคาด คนมีคู่แล้วมีเกณฑ์มีปัญหากันบ้าง แต่ไม่ได้รุนแรงอะไร ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อยู่แดนไกลนะคะ พอมาถึงกลางเดือน ช่วงนี้จะมีปัญหาให้ต้องแก้ไข หรือมีเรื่องให้ต้องคิดอยู่บ้าง แต่โดยรวมถือว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ดี ปัญหาที่มีก็ไม่ได้รุนแรงอะไร มีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้ลาภจากหลายช่องทาง คนมีคู่แล้ว มีปัญหาเพราะอารมณ์เป็นเหตุ หากทะเลาะกันก็ควรใจร่มๆ และใช้เหตุผลเป็นที่ตั้ง คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนต่างชาติต่างศาสนาด้วยนะคะ พอมาถึงปลายเดือนค่ะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง อุปสรรคไหนที่เคยขัดขวางก็จะค่อยๆคลี่คลายในไม่ช้า แต่ถ้าจะเดินทางในช่วงปีใหม่ ก็ต้องระวังเรื่องของความผิดพลาดในการเดินทางเอาไว้ด้วย มีโอกาสได้ลาภในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี คนมีคู่แล้วมีเกณฑ์มีปัญหาทะเลาะกันเล็กน้อยเพราะอารมณ์เป็นเหตุ ส่วนคนโสด หากลองเปิดใจจะมีโอกาสได้พบรักที่รอคอยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม ต้นเดือน การงานดวงมาฟ้าเปิด ช่วงนี้จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปทั้งหมด หากอยากทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำ เพราะโอกาสมารออยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในไม่ช้า หากหวังเงินก้อนหรือค่าตอบแทนอะไรบางอย่างก็จะมีโอกาสสมหวัง คนมีคู่แล้วมีเกณฑ์ทะเลาะขัดแย้งกับคนรัก เพราะความไม่เข้าใจกันแบบเล็กๆน้อยๆ ส่วนคนโสดในตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้พบรักที่ตามหาเลยค่ะ ช่วงกลางเดือนมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน เช่น การย้ายงาน ออกงาน การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน การเปลี่ยนแปลงบุคลากรในการทำงานเป็นต้น ซึ่งคุณจะเหนื่อยกับการปรับตัวบ้าง แต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จดี ควรสำรองเงินเอาไว้ให้ดี เพราะดวงมีเกณฑ์หมดเงินไปกับของชิ้นใหญ่ในไม่ช้า คนมีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังให้ดี เพราะคำพูดเล็กๆน้อยๆ ก็อาจสร้างรอยแผลเอาไว้ในใจได้ ส่วนคนโสด ยังคงต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักนะคะ มาถึงปลายเดือนค่ะ อุปสรรคปัญหาเริ่มคลี่คลาย ความสำเร็จค่อยๆเกิดขึ้นทีละนิด การงานราบรื่นดีไม่มีปัญหาหนักเข้ามาให้หนักใจนะคะ มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่สมใจปรารถนา คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์รักดีขึ้น หลังจากผ่านอุปสรรคด้วยกันมามากมาย ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามารักมาชอบในช่วงนี้ค่ะ มาจากท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ต้นเดือนดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆ อุปสรรคที่เคยทำให้ปวดหัวก็จะเริ่มคลี่คลายไปทีละนิด แต่งานหนักงานเยอะมากพอสมควรในช่วงนี้ มีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องทรัพย์สินเช่น บ้านรถที่ดินเป็นต้น แต่ไม่ได้รุนแรงอะไร คนมีคู่จะมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาใจ ที่ยังไม่ได้รับการสะสาง ส่วนคนโสดยังต้องรอคอยรักแท้กันต่อไปอีกสักพักนะคะ กลางเดือนค่ะ ขอให้คุณเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี เพราะช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง มีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง แต่ก็จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รัก มีปัญหาบางอย่างซ่อนอยู่ หากมีอะไรก็ควรพูดกันตรงๆ อย่าเก็บไว้นาน คนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักนะคะ มาถึงปลายเดือนค่ะ มีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยเพราะงานหนักส่งท้ายปี แต่งานที่คุณทำจะประสบความสำเร็จดีทุกประการ มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนใหญ่ส่งท้ายปี คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จืดจางเมื่อเทียบกับช่วงแรกๆที่คบกัน ทางที่ดีควรใช้เวลาว่างในวันหยุดยาวกระชับความสัมพันธ์ คนโสดมีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจ แต่จะต้องใช้เวลาในการสานสัมพันธ์สักพักหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ต้นเดือนช่วงนี้งานหนักมากพอสมควร แต่จะประสบความสำเร็จดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร ซึ่งการทำงานในช่วงระยะนี้จะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก จะให้ไปหวังพึ่งพาคนรอบข้างไม่ได้เลยนะคะ การเงินช่วงนี้ก็ดี แต่ควรระวังคนรู้จักจะมาเบียดเบียนคุณในเรื่องของเงินทอง คนมีคู่แล้ว คนรักจะคอยช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องของชีวิต ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรักเพราะการทำงานในช่วงนี้ด้วยค่ะ มาถึงกลางเดือนค่ะ แม้ว่าช่วงนี้การงานจะยังวุ่นวาย แต่ผลลัพธ์จากการทำงานจะเริ่มปรากฏให้เห็น การเงินช่วงนี้คุณจะได้รายได้จากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้น ยิ่งเหนื่อยมากยิ่งได้มาก ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะเข้าใจกันดี เพราะต่างคนต่างมีเหตุผล ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบรักจากการทำงาน หรือได้พบรักกับคนที่ทำงานในสายเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่ปลายเดือนค่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวัง แต่ยังต้องเหนื่อย เพราะคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองแบบเพียวๆ ไม่มีใครคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีเรื่องให้ใช้จ่ายมากแต่ยังไม่ถึงขั้นเดือดร้อนนะคะ คนมีคู่แล้ว คุณและคนรักยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี คนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ต้นเดือนหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอย่างมาก งานรุ่งงานพุ่ง คุณจะกลายเป็นดาวรุ่งในที่ทำงานโดยไม่รู้ตัว หากอยากทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำ เพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้รายได้มากขึ้นจากน้ำพักน้ำแรง ส่วนโชคลาภนั้นมีบ้างแต่ไม่มาก คนมีคู่แล้ว แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้าง แต่ลึกๆในใจยังรักกันดีอยู่ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนโปรไฟล์ดี มีอนาคตด้วยค่ะ มาถึงกลางเดือนนะคะ ช่วงนี้งานของคุณจะแน่นๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แค่จะเหน็ดเหนื่อยบ้างก็เท่านั้น มีเกณฑ์ได้รายได้จากหลายช่องทาง หากทำงานหลักควบกับงานเสริม ก็จะมีโอกาสรับทรัพย์จนนับไม่ทัน คนมีคู่แล้ว แม้ว่าจะรักกันมาก แต่คุณทั้งคู่ก็ไม่หลุดคำว่ารักออกมาจากปากเลยค่ะ ส่วนคนโสด โลกจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ มาถึงปลายเดือน ช่วงนี้คุณจะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ มีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ติดที่ แต่โดยรวมการงานยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินมีเสถียรภาพที่ดีค่ะ แม้ว่าจะมีรายจ่ายมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนแต่อย่างใด คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักมั่นคงดี และมีแนวโน้มว่าจะครองรักกันแบบนี้ไปอีกนาน ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบรักที่คุณตามหามานานด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเจาะลึกราศีที่มีเกณฑ์เฮงส่งท้ายปี โชคดีในเดือนธันวาคมนี้กันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ